ไปพุ่น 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 วางไว้ถุงน่ะ ป่ากระเทียม พุ่นทางเทิงพุ่น เริ่มพุ่นลงมา เออ เริ่มพุ่นละลงมา เออ ละ เริ่มเป็นจุดลงมา เออ มีดมันเหี้ยนเนาะ โอ้ย ใหญ่สูงแท้สูงว่ะ
ของเพิ่นเก็บงามๆ มีดเพิ่นยาวนี่ติ เพิ่นเสียบ
มีดเฮาดวงน้อยๆ หนึ่ง เบิ่งแหน่ สู้แหน่ เออ เออ งาม โอ้ย ปาดเลิก
ๆ มันคาไม้เด้เฮ้ย มันมีไม้เต็งมันนี่เด้
เออ บ่ต้องไปเช็ดดอกมีดนะ ปาดไปเลย
เอ้า มันมีดน้อย
มีดมันเหี้ยนโพด
บ่เช็ดมันก็ขี้ตมติด
อ่ะพี่ ยับมาทางหน้า มาโซ่ทางหน้า เออ มันเปียก มันบ่เปียก มันก็เอาง่ายอยู่เนาะ มันจื้นนะ มันเปียก
มันเปียกเลย มันเป็นหนาๆ มันมีไม้ที่เต็งมัน
นางเอาเป็นกอเป็นกอมา เออ เอาให้เมิด เออ คุณนะ โอ้ งามคักงามแน่ เอาดิ้นเฮ็ดหยังบาดนี่ วางกองไว้ก็ได้
ดิ เดี๋ยวเขาสะออน
วางกองไว้ มันเต็มกำแล้วนะ มันจังจับง่าย สิกระโดดไปใส่อยู่ตีนนี่ เอาให้เมิดนี่ เออ เป็นแถวหั่นละ เอามากิ้มเป็นหัวมาต่อให้เบิดเลยน่ะ ยังสิกระโดดหนีอยู่ มีจุ่มเดียวนี่หว่า หม่องนี้ จุ่มเดียวนี่ แล้วก็ลงลุ่มพุ่นจังหลาย
บ่ มันเก็บง่าย ตัวนี้มันบ่มีหนามติ แต่มันมี เอามึงบ่มาจิ้มบ่ละเอา
จิ้ม เดี๋ยวจิ้มก่อน เปลี่ยนกันเอากัน มึงจิ้มกัน พอได้ตื่มกัน
กูบ่เก็บหลายปาน กูเก็บพอแก่ซื่อๆ ผู้ใดสิมากินนำกู
อยู่พี้ คนงาม เราเห็นจุ่มหนึ่งอยู่นี่ เราเลยฮ้องมาถ่ายรูป
เอาเพิ่นนี่ก็อุบาทว์อุเบื่อ ทนนั่งเก็บบ่
ปวดแอวเนาะ
เป็นนำนุ่งเสื้ออันนี้บ่ ฮ้อนหลายนี่บ่ นุ่งหนาว่าซั่นกู
นี่เด้อ นี่ เป็นได
เอาอีหยังมาห้องมันอยู่ ไม้นี่
นี่ เก็บทางใดกันแน่ จังสิ
เอาลงไป
งาม จักสิเก็บทางใดดีจังสิงาม
นี่ นี่ ข้างใต้ต้นไม้นี่
โอ้ ยามเฮาเบิ่งก็งามๆ เนาะ ยามเก็บจักสิเอาตัวใดดี
มันอ่อนน่ะมันเอายากเลยติ
แม่น
แม่นบ่ล่ะ
ฝรั่งก็มาตั้งหลาย เห็นบ่มุมนั้น มุมนั้นเพิ่นเก็บอยู่ฝั่งนั้นกัน จ้ะ กระเทียมป่านะคะ ว่ามันจื้นน้ำฟ้าน้ำฝนนี่ล่ะ นางสิเข้านี่นะ
เข้าโลด
นางสิเข้านี่
เหยียบโลด มันบ่อึดอยู่นี่ ผู้ใดสิมาเว้า
เสียดายอยู่เด้ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ มันมีดอกนี่ เห็นบ่นี่ นี่
เห็น ดอก เห็นดอกมันกำลังขึ้น กูว่าอีกอาทิตย์หนึ่งมันต้องสิยาว
แม่น
อย่ามันแก่โพดเฮาว่าเนาะ
มันก็สิแก่แล้วก็สิกินได้แต่ดอกหั้นเด้ ช่วงนี้ดอก
แต่น้อยหนใหญ่กูก็หามาเห็นครั้งเดียวในชีวิตเด้อ
ครั้งแรกคือกัน
ฮะ
ก็ครั้งแรกไผเบิดทุกคนนี่แหละ เข้าม่วนๆ ด้วยนาง เออ ได้จอบไว้อยู่เรื่อย กระเทียมป่า เจอแล้ว เจอแล้ว ผักที่ตามหา ผักยอดฮิตในตอนนี้ ใครๆ ก็ตามหาเนาะ
มันสิกินก็เลย
สะออนมันงาม กำลังออกดอก กำลังงามจ้ะ งามบ่ สวยไหม สวยไหม